วันนี้วันเสาร์วันหยุดนะคะ ก็ตื่นสายหน่อยค่ะทำธุระอาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยแล้วก็จะมาเก็บห้องนอนปัดฝุ่นกันสักหน่อยค่ะ หมอนเยอะหน่อยนะ เพราะว่าส้มเป็นคนที่ชอบหมอนเยอะๆนะคะ หันไปทางไหนนะคะ ก็เจอหมอนนะคะ ก็กวาดฝุ่นค่ะ พับผ้าห่มค่ะ ผ้าห่มก็เป็นผ้าห่มผืนเก่าผืนเดิมนะคะ ซึ่งเขาจะมีคุณสมบัติพิเศษก็คือนุ่มและเย็นมากนะคะ ผ้าห่มเก่าๆแบบนี้ดีนักแลค่ะ พับไปค่ะ ปัดฝุ่นไปค่ะ ดึงที่นอนให้ตึงหน่อยนะคะ ทำอย่างนี้ทุกวันนะคะ ไม่ใช่ว่าทำเฉพาะวันหยุดนะคะ ก็เช้ามาก็ต้องเก็บกวาดที่นอนอยู่แล้วเป็นปกตินะคะ กวาดฝุ่นกวาดเส้นผมค่ะ กวาดพื้นค่ะ วันหยุดนะคะ ซักผ้าไปด้วยนะคะ ซักผ้าจากนั้นนะคะ เก็บกวาดห้องเสร็จแล้วก็จะไปทำขนมนะคะ วันนี้เดี๋ยวส้มจะทำเมนูเป็นเค้กกล้วยหอมนะคะ ต้องทำเป็นประจำทุกวันเสาร์อยู่แล้วนะคะ แล้วก็จะเอาไปส่งฝากขายที่ร้านขายของชำนะคะ ก็คือร้านวิทยาสโตร์นั่นเองนะคะ ก็เอาไปฝากไม่เยอะนะคะ ก็เป็นอาชีพเสริมเพิ่มรายได้นะคะ ส้มจะไม่ค่อยได้ไปไหนนะคะ ก็จะใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านนี่แหละค่ะ ทำคลิปลงคลิปนะคะ ไลฟ์ขายของด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาออกจากบ้านนะคะ ก็เป็นต้นทุนทั้งหมดเลยนะ ล้อหมุนปุ๊บก็ต้องเสียเงินปั๊บนะคะ ค่าน้ำมัน ค่ากินนะคะ อยู่บ้านดีกว่าค่ะ ไม่เสียตังค์แล้วก็หาตังค์ได้ด้วยค่ะ อากาศเย็นสบายเลยนะคะ ไข่ต้มก็ไปทำธุระเรียบร้อยแล้วนะคะ ช่วงเช้าไข่ต้มจะไม่ได้ไปไกลบ้านนะคะ ก็ไปทำธุระหลังๆบ้านนะคะ แค่หลังบ้านแค่นั้นนะคะ ส่วนตอนเย็นนะคะ 5 โมง 5 โมงครึ่งแบบนี้นะคะ ก็จะ พาไข่ต้มนะคะ เดินออกไปไกลๆ เดินเที่ยวรีแลกซ์นะคะ มุมนี้จะเป็นมุมที่ส้มอะไลฟ์สดนะคะ ขายของ อุดหนุนกันได้นะคะ ช่วยสนับสนุนกันได้นะคะ มุมนี้เลยค่ะ ทำคลิปก็มุมนี้บ้างนะคะ เปลี่ยนไปเรื่อยๆได้ค่ะ ไข่ต้มก็มาให้กำลังใจคุณแม่หรือมากวนก็ไม่รู้ค่ะ